เดือนของศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้มครับ
หลายท่านได้ชมการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีจดหมายเข้ามาจำนวนมากทีเดียวครับว่าคู่มวยคู่นี้ครับซึ่งเป็นคู่มวยเรียกว่า
หัวหน้าคณะและผู้จัดการคือนายอมร
ให้มันแตกไปเลยดีกว่าครับเพราะเลือดท่วมจริงๆนะครับ
อมรรัตน์ละวานิชนะครับเทรนเนอร์คือรักแท้เมืองสุรินทร์เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อย
ครับดูเดือดประเภทเลือดท่วมเลยครับ แล้วก็หลายคนอยากจะดูซ้ำอีกนะครับในความซาดิสของ
เก้าปอนด์ครับ
ยกที่หนึ่งนะครับนาทีระทึก
มวยคู่นี้
ครับเรียกว่าเป็นคู่มวยซาดิสก็ว่ากันอย่างนั้นเลยครับ
ใจมาถึงแล้ว ฝ่ายน้ำเงินคือเด่น
ครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ
น้ำหนักคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับ
ฝ่ายทางด้าน Nuathoranee นั้นจะได้ชื่อว่าแรดดงจอมพลัง
คุมเกมเดินบุกเข้าไป
ซึ่งถอยหลังไม่เป็น
ครับรู้สึกจะชกกันที่พิกัดน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
เด่นโยนเข่ามาทีนึง
นะครับ
ครับประมาณนั้นครับสำหรับคู่นี้ทางด้านเด่นเมืองสุรินทร์นั้นเป็นมวยที่มีอาวุธหนักหน่วงนะครับแต่ว่าหัวใจรู้สึกจะมีมีตีนนะ
เดินถีบเข้าไปอีก เด่นโยนเข่าอีก
ครับ
ฮะเป็นเพื่อใจน้อยหน่อย
วันนี้ไอ้แรดดงจะแรดสม
อายุ ยี่สิบหกปีครับมวยบุรีรัมย์เจอกับมวยขอนแก่นครับ
เด่นเตะซ้ายเข้าลำตัว
Nuathoranee นะมวยขอนแก่นมวยบ้านไผ่นะครับอายุยี่สิบสองปีแล้ว
มาดูว่าใครจะน็อกใครนะครับใครพลางลงง่ายๆโดนแข้งซ้ายของเด่นไปแล้ว
ครับ
มาปีนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เท่ากัน
ยี่สิบสาม เต็มครับ
ยี่สิบ
นี่ไอ้
ย่าง
สามเต็ม
แรดดงนี่ถอยหลังไม่
ยี่สิบสี่
ฮะ
ได้นะครับเสียชื่อเสียประวัติ
กรรมการผู้ห้ามนั้นนายแหยมนะครับ
ต้องเป็นฝ่ายเดินอย่างเดียว
ก็มีเสียงคุณสมิงขาวนะครับคือคู่มวยคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่องห้า
ใจเล็กแต่ว่าใจเกินร้อยสาวหมัดเข้าไปโดนซ้ายของเด่น
ฮะ
สี่ทุ่มถึงสองยาม
มาเด่นนี่
ครับ
ศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้มท่านผู้ชมจำนวนมากทีเดียวครับชมแล้ว
ชกสั้นๆนะครับ เด่นโยนเข่าอีกทีนึง
แต่ว่าเสียงเรียกร้องคุณขอมานำให้ท่านได้ชมครับ เป็นคู่มวยซึ่งว่ากันว่า
เตะซ้ายเข้าลำตัวอีก พยายามเตะกันไว้
อีกคู่หนึ่งครับซึ่งแฟนมวยไม่ลืมนะครับ
ฝ่ายเดินต้อนเตะขวาเข้าลำตัว
ครับเป็นมวยที่เรียกว่าพลิกประวัติศาสตร์ในการต่อสู้กันนะครับคือฝ่ายเ
ครับ
วันนี้เด่น
หนือธรณีนั้น
บุกไม่ออก
เรียกว่าเจียนอยู่เจียนตาย
เดินนี่ยังเป็นฝ่ายเดิน
ครับ
นะครับแต่ว่ามาพลิกสถานการณ์ได้ส่วน
บี้เข้าไปอีก ทะเลาะ
ชมกันต่อเลยครับ
จะพลิกไงฮะฮะเดี๋ยว
เข่าเข้าไป
พลิก
เราดู
เต็ม
อย่างไรครับโดน
ฮะ
ลิ้นปี่เลยครับเดินนี่ยัง
อาวุธอะไรกันบ้างเนี่ยท่านผู้
ฮะ
เฉย
ชมจับตาดูนะครับ
โยนมาโยนมา
นี่เป็นหนึ่งและสองรวมกันครับ
ฮะ
ฟันศอกอีก
ท่าน
เรา
ขนาดหน้าตาเละนี่โดน
ที่ชมแล้วก็ชมอีกครับคู่มวย
ชม
ศอกขนาดโอ้
คู่มวยคู่นี้ถึงเลือดนะครับ
ครับถึงเลือดและถึงความเร้าใจ
โหตอน ต่อยไงก็แล้วแต่นะครับหน้าตาเละ
ครับ
นะครับสองนับแล้วยังพลิกมาได้ยังไงดูให้ดีครับ
ยังเฉยเลย Nuathoranee นี่ เดินบุกเตะขวาเข้าลำตัวอีก
เด่นMuangsurin ก็แข้งซ้ายหมัดซ้ายโดนแล้วครับ
เด่นโยนเข่าต่อยเข้ามาอีก มาใส่หมัดนึง
ฮะ
Nuathoranee โดนเริ่มจะโดนเดิน
เดี๋ยวทีนี้ทนวันเดียว
และดงเดินครับ
ทะเลาะไม่เลิก
สาดแข้งขวา
ฮะ
เอาครับเบิ้ลสองแข้งแล้ว
ตามเตะขวาลำตัว มาลูกถีบลูกนี้น่ากลัวนะครับ
ขึ้นมานั้นบอกราคานิดก็ได้ครับ
ฮะ
ถีบนำอย่างเดียว
ก็แฟนบอลแล้วก็เชียร์โอ้ยดูครับ
โอ้โหโดนเข่าเข้าปลายคาง
ฮะทั้ง
แหมอย่าเพิ่งราคาอย่าเพิ่งรู้ครับโดนครับ
โดนเข่าฮะ
โดนเสียบครับเสียบปลายคางครับด้วย
ฮะ
โดนเข่าเข้าปลายคาง
เข่า
ฮะ
เลยทีเดียว
โอ้โห นี่ครับนี่คืออาวุธมวยไทยครับ
โอ้โหลูกนี้เด็ด
ฮะ
นานๆเห็นทีนะครับเอาเข่าเสียบกระโดงคางนี่
ทำศูนย์เตะซ้ายสูงอีก ต่อยซ้ายเข้าหน้าต่อยซ้ายเข้าหน้า
จะหล่นไม่หล่นครับ
ครับ
ต่อยซ้ายเข้าหน้า
เอาละครับตามด้วยหมัด
ต่อยซ้ายเข้าหน้า
ตามด้วยหมัดแล้วครับเด่น
ฮะ
ตัวเองมาซ้ายหนักเป๋แล้วครับเมาแล้วโอ้ยดูครับขาขาเป๋เลยครับ
มา โอ้ยเนี่ย เสียศูนย์
ถ้ายัง
แหลดดง
ลงเหมือนกันนะครับ
เสียศูนย์เราดูว่า
โอ้โหดูครับ
ดีเอาแป๊บ
โอ้โห
หล่นครับ
มาพี่แหยม
นับไหมนะแหยมนับไหมแม่ไม่นับครับลูกมายังเป๋อยู่ครับโดนอีกแล้วโดนโดนอัป
ครับ ฮะ
เสี่ยงชีวิตนะครับลูกนี้
คัตซ้ายอัปคัตซ้าย ฮุกซ้าย
โอ้
เด่นต่อยซ้ายเข้าหน้าต่อยขวาเข้าหน้าต่อยซ้ายเข้าหน้า
อัปคัต ฮุกซ้าย ซ้ายตรงซ้ายกกหู
โอ้โห เป็น
คีบลงมาแทง
เป็นชุดนะฮะชุดใหญ่ๆจริงๆนะฮะ
เรียกว่ายำเลยครับ
โอ้โหดูฮะอัปเปอร์คัตนี่สี่
เข้าไปอีก
โอ้โห
ห้าหมัด
ไม่ทราบว่ายืนอยู่ได้อย่างไรครับดู
ฮะ
Nuathoranee ครับโอ้โห
ครับ
ขานี่แกว่งไปแกว่งมาแล้วครับติดเชือกแล้วหล่นไหมยังไม่นับนะครับ
ฮะ นะ
หล่นแล้วนับไหมนะอย่านับแล้วครับสอง
โอ้โห
โอ้โหทนจริงๆเลยนะครับ
สามสี่
Nuathoranee ครับ
ห้า
ดูฮะขาดูฮะดูขาคุณเนี่ย
หก เจ็ดโอ้โหแปดนับถึงแปด
ใจยังถึงนะครับ
เอาครับโดนโดนอีกแล้วโดนครับนับแปด
เด่นต่อย เตะไปเตะมาเลยนะครับ
หนึ่งนับแล้วนะครับซ้ายตรงอัปคัต
ลงไม่ลงลงไม่ลง
อัปคัต
โอ้โหทุกหมัด
อัปคัตอัปคัต
โอ้
เลยนะครับโดนทุกหมัด
อัปคัตอัปคัต
โอ้โห
หล่นไม่หล่นหล่นไหมหล่นไหม
ยังสู้
ไม่หล่นตามครับตามวินาทีทองสาดแข้งยิงหมัด
ยัง การไม่จับนะครับไม่จับ
อัปคัตโอ้นับครับต้องนับครับกรรมการตัดสินถูกต้องแล้วครับคุณสมบัติ
กรรมการต้องหยุดนับนะครับ
ถูกครับแต่ว่า
ประสาทการทรงตัว
จับได้นะฮะ จับแพ้ได้เลยนะคุณเปียกลูกนี้
ไม่ทำงานแล้วนะครับแต่ใจยังสู้
ครับแต่ว่าถือว่าให้โอกาสนักมวยครับสองนับครับโดนนับแปด
ฮะ ครับ
ต่อยซ้ายก็อีก
ครับหรือไอแรดดง
ฮะ
ระฆังช่วยไว้ก่อน
สองนับหมดยกช่วยครับระฆังช่วยโอ้โหชมภาพช้าครับแพ้
ครับ เกิดเหลือเท่านี้ได้ระฆังช่วยจริงๆเนี่ยลูกนี้เป็น
ลูกนับที่สองผมว่ากรรมการเปิดโอกาสให้นักมวยเลยครับเพราะว่าเห็นว่าสภาพที่จริงจะจับก็น่าจะจับได้ครับ
ฮะ แหมจับมานะถึงกับเทคนิคนะลูกนี้ต้องเทคนิคแน่นอน
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจิบติดตามดูนะครับมวย Nuathoranee โดนสองนับครับยกเดียวนะครับ
ฮะแต่ว่าประคองตัวไม่รอดนะฮะตอนหมดยกเนี่ยดูภาพช้าก็จะเห็นนะ
เรียกว่าโดนอย่างสาหัสสากรรจ์เลยครับ
ขาเนี่ยเป็นเลขแปดเลยนะขวิดไปขวิดมาแล้ว
ครับ ซ้ายกกหูครับซ้ายกกหูขวากกหูอัปคัตขาเริ่มอ่อนแล้วครับแรดดงแล้วครับ
เนี่ย ฮะ นะดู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 
ดูครับดูขาขวานะครับยืนไม่อยู่แล้วครับ
ฮะ
มีขาซ้ายยืนอยู่เท่านั้นครับขาขวาในใช้ยันแล้วครับ
ครับ
โดนอีกครับตรงนี้ครับ
คว่ำฮะ
นี่ครับ ช่วงนี้ยังไม่นับนะครับ
ครับ
ล้มแรกนี่ยังไม่นับ
เพราะกรรมการล้มลงไปด้วยฮะ
ครับ
ถ้าไม่ล้มก็ต้องนับลูกนั้นแล้ว
ว่ากันต่อครับชุดนี้โดนใหญ่ๆเลยเลยครับ
พูดถึงหัวใจแล้วเหลือเกินเลยนะฮะ นี่อยู่ด้วยหัวใจนะคุณเปียกฮะ
ครับ
Nuathoranee นี่
แรดดงนั่นว่าได้มานี่ฉายาเขานี่แม่ไม่ใช่ว่า ไปเสี่ยงเซียมซีมานะครับ
ไม่ได้ฮะ
มหาชนตั้งให้เลยนะครับแรดดงแนวแรดจริงๆนี่ยังโดนอีกนะครับโดนยำเละเลยครับว่ากันอย่างนั้นเลย
ฮะ ครับ
อัปเปอร์คัต
นี่ฮะ
อัปเปอร์คัต
มา
เกี่ยวไม่ติดแล้วครับนี่ครับต้องหล่นครับ และนี่นับไปแล้วนะครับ
ฮะ
ดูอีกมุมครับ
นี่อ่าต่อย
พยายามจะเกี่ยวครับพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ครับแต่ว่าแหม
โอ้โห
หมัดของเด่นนี่มันมาตลอดครับ
โอ้โหนี่อย่างนี้ลำตัดแม่ประยูนยังไงงั้นเนี่ย
ครับ
ลอยไปลอยมาเลยฮะ
แหมมั่นใจครับเด่นมั่นใจว่าลงลงแล้วนะครับยังไม่ลงครับตามขยี้ซ้ำครับ
ฮะ ฮะ โอ้
ติดเชือกแล้วสาดแข้งครับ
นี่
ปัง
เป๊ะเลยนะครับ
ครับ
แต่ได้ทราบมาแล้วนะครับว่าเหนือธรณีไม่สลบ
ชมกันต่อครับราคาไม่ต้องพูดแล้วนะครับ
ไม่ต้อง
ไม่หลับไม่เลิก
ไปไกลแล้วครับ
ฮะ
ขึ้นมานั้นราคาอยู่แดงครับตอนนี้
น่าเป็นห่วงครับคุณสมิงขาวแกลอยเข้าไปแล้วเด่นมีอัปคัตซ้ายเนี่ยจุดนี้นะตีเข้าไป
น้ำเงินได้เปรียบสุดกูครับบนล็อกนั่นแหม หาท่านรองแทบไม่เจอแล้ว
เด่นนี่นี่ก็
ครับตลอดไม่ตลอดเท่านั้นเอง
เดี๋ยวก็รู้
ครับเล่นกันว่าหล่นไม่หล่นครับยก
ฮะจะได้ดูกัน ฮะ
ไม่รู้จะกลับ
นี้นะครับ
ฮะ
ไปว่า
ฮะเดี๋ยวเถอะ
ว่ากันต่อครับ
น้องทำไปขอพี่มั่ง
อะไร
เอาแล้วครับ
เกิดขึ้นได้คุณคนรัต
ขอพี่มั่ง
เดินแล้วครับ
ขอพี่มั่งขอ
เอา
ฟัน
พี่มั่ง
แล้ว
ศอกแทงเข่าครับ
โอ้
ใครที่เชียร์แรดดงเอาไว้นี่ข้ามไปทางน้ำเงินหมดแล้วนะครับ
ใจนาทีนรกจริงๆ
ครับ
ตอนนี้เพราะว่าได้นับตั้งสองนับ
สองนับมาแล้วจะไปไม่รอดเลย
ชมกันต่อครับชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
เล่นสองอย่างเดียวปักสาแหวกอย่างเดียว
มวยโดนสองนับครับแรดดงโดนสองนับแล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับ
ขอพี่มั่ง ขอพี่มั่ง
ฮะ
เดินแล้วครับ
ทนได้หรือเปล่า
บี้ติดติดแล้วครับ
ยังไม่ทันตั้งตัวนะครับโดนยกนี้ออกมา
ดูหัวใจหัวใจของ Nuathoranee นะครับ
ยกนี้โดนไปหลายขนาดแล้ว ตั้งหลักไม่ทัน
ก็อาศัยปังตอนะฮะเป็นหลักนะ
รับไปเละ
ครับ
ตามหลักภาษามวยแล้วคือโดนสองนับจะไปไม่ไปแหล่แล้วก็ต้องเสี่ยงด้วย
เลยนะฮะ ยังฮะคุณสมิงขาว
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ปังตอก็คือศอก
หนึ่ง
ศอกเลย
สั้นนะฮะ
ก๊อกสอง
ครับฟัน
ฮะ
ก๊อกสาม
เข้าไปครับฟันแล้วก็แทง
ครับ
ระยะยัง
นี่ละโอ้โหนะนะนะ
โอ้ยโดนกระโดงคางแล้วครับเด่นโดนแล้ว
ฮะน่าฮะ
ไหม
ลงไม่ลง
โดนศอก
อยู่ได้
ฮะ
ศอกอีกแล้วครับ
หรือเปล่าหัวใจ
ฮะฮะ
อัปเปอร์คัต
หัวใจ
ฮะ มีทั้งศอกคว่ำศอกหงายมีหมดฮะ
ครับ
เกิดขึ้นคุณโบรัส
เอาแล้วหุ่นยนต์
แต่เด่นก็สู้สุดชีวิตนะครับรายนี้พอได้โอกาสก็ตวงเอาหนักๆเหมือนกัน
นี่แหละครับพาโลกทีวี ต้องมีอย่างนี้นะครับช่อง
คู่นี้นายว่าถ้าไม่ถ้าครบยกนะฮะคุณเปียกฮะจะได้ถ้วยดูเดือดประจำประจำปีเหมือนกันนะ
แผ่โลกทีวีไม่เป็นโอ้โหเลือดท่วมจอแล้วนะครับเลือดท่วมแตกแตกครับ
ครับ แต่จบลงแค่ตรงนี้นะครับ
อ่า
จบลงแค่ยกนี้ครับมวย
มวยนักมวยทั้งคู่ใจดี
อ่า
ท่านผู้ชมชมแล้วครับ
มากๆเลยนะครับ
เป็นไฟลุกอีก
หลายท่านคงชมไปแล้วแล้วครับแต่ว่าวันนี้มารีแมตช์
ศอกซ้ายทันด้วย
โอ้ยอ่าแข้ง
เป็นแมตช์แตกแล้วครับได้เลือดแล้ว
อยู่กันด้วยหัวใจแล้วคุณส
อ่ายัง
เด่น
มิงขาว
ยังไม่ออกเท่าไหร่
เป็นเอา
อ้าวเริ่มจะโอ้โหขาแข้งก็
หล่นลงไปอีก
ยังเหมือนเดิมยัง
นายแย้ม ไล่ไล่เข้ามุมครับเดี๋ยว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 ไปหาแพทย์พบแพทย์ก่อนน้องพบแพทย์ก่อนผมจะสู้
สองนับกับหนึ่งแตก ไม่แน่แล้ว
เด่นไม่ยอมอะเด่นไม่ยอม
แม่ดูครับ
ไม่ยอมให้ดูแผล
อ่า
บอกให้พบแพทย์ก่อน
กำลังมันนะบอก <laughs> อยากจะ
ครับ
หมอให้ผม
ต่อยอีก
แพทย์สนามขึ้นมาไหวไหม
ชกครับ
ขอชกครับขอชก
โอ้ท้องแผลด้วยคุณสมิงขาว
แต่ที่แสกหน้านะ
ชกได้ครับชกได้ว่ากันต่อครับ
เอาแล้วเข้ามา
เอาแล้วครับ
ไปไปอีกแล้ว
ลูกนี้อันตราย
อีกคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งเสียสองนับว่ากันต่อครับยุ่งแล้วครับบนล็อกเวลานี้
ตั้งหลักได้แล้ว
ยุ่งกันแล้วครับท่านต่อ
บวกกันด้วยศอก
ใครที่ต่อน้ำเงินเอาไว้นะครับ
ว่ายังไง
ดูนะฮะของ
หัวใจ
จอไปหมดแล้วคุณ
ของแข็งๆทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่มีไม่มีของนิ่มเลย
โอ้โหดู
เอา
นี่ครับนี่คือคู่มวย
โอ้สองนับ
เลือดท่วมผ้าใบนะครับอย่างนี้โอ้โหดูเลือดออกเยอะซะด้วยครับ
โอ้ยฟ้าจะผ่า โอ้ยโอ้โหหน้าผาก
ทาซานก็โหแล้วครับ
ฮะ
แผลใหญ่นะฮะ
โหว่าทารุณทารุณครับจะให้พบแพทย์เป็นครั้งที่สองครับเพื่อให้จับแตกครับจับ
การุณฮะฮะ ครับ
ตะลึงกัน
ฮะ
แพ้เทคนิคน็อกเอาท์
หมดทั้งสนามแล้วคุณสมิงขาว
ฮะ
แหมโอ้โหตายแล้วฝรั่งปิดตาแล้วครับฝรั่งปิดตาแล้ว
ครับโอ้โห ตอนนี้ท่วมหน้าเลยฮะเลือดเต็มหน้าเลยที่ดูกันอยู่
อื ดูครับ
ฮะ
วินาทีทองของ Nuathoranee ก็มาถึงเหมือนกันเลยครับตรงนี้ครับ
ครับ
ศอกนำชัยมาแล้วนะครับ
ฮะ ฮะ
ยกสองสองนับนะครับ
บีดบีดตลอดบีดติดติดแล้วแทงกดลงมาแทง
ยกนี้โดนยำยกนี้โดนย
เพิ่งยกสาม
รับแล้วครับ
เหลือสามสิบวิคุณสมิงขาว
ช่วงนี้ เด่นทำท่าจะถอดแล้วนะฮะคุณเปียก
ครับทั้งยกเลยนะครับคือรับทั้ง
ทำท่าจะถอดรับ
ดูแผลไหม
ยกครับ
ทั้งยกฮะ
แตกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนายแหยมว่าไงนายแหยมพบแพทย์ครับนายแหยม
ดูไหม อ่าดูอีกหนหนึ่งหนาวแล้ว
น้องๆมาพบแพทย์ก่อนโอ้
หนาว
ฮะ
โหดูครับ
อะไรก็เกิดได้
เอออย่าง
ดูเด่นครับ
แฟนมวยนี่นะฮะ
เด่นบอกสู้ต่อขอสู้แพทย์ว่า
โอ้แต่ใจนี่ยังเหลือเกินนะครับหัว
นี่
ไงครับ
ยังสู้ไหว
ไหวไหมดูครับดูไม่ไหวครับโอ้โหดูครับ
ไหวไหมหมอไม่ไหว
คือไปแตกก็ตรงแสกหน้านะฮะ
ฟ้าผ่าโดยไม่มีฝน
ครับอันตราย
เลยไม่เป็นอันตรายฮะ
สำหรับ Nuathoranee นะครับ
โอ้โหถือว่าเป็นบาดแผลอันตรายครับแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับแพ้แตกนั่นแหละครับโอ้
ขอภาพช้าๆนะครับ
ฮะ
โหพลิกล็อกถล่มทลายครับอย่างนี้
ศอกนี้เป็นไงฮะศอกนี้
โดนเต็มๆเลยครับ
ปลายคางนะฮะ
แม่ครูตุ้ยแก้มวยมาแล้วครับพูดถึงว่ามวยตัวเองโดนสองนับยกหนึ่งยกสองนี่ครับแล้วมาแก้ยกสามเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ ฮะ ฮะ เป็นอย่างนี้ฮะ
ทำให้สถานการณ์พลิกผันไปได้ถึงขนาดนี้ครับผมว่าต้องปรบมือให้ครูตุ้ยเลยครับ
ฮะ ว่าฮะเพิ่นจะแม่ไม้ฮะแม่ไม้ศิลปะมวยไทยอยู่แล้ว
ครับ ปกติแกก็เก่งอยู่แล้วครับแต่ว่า
เก่งอยู่แล้ว
รายการนี้ขอติดดาวให้แกสักห้าดาวครับ
ห้าดาวไปเลย
เอาไปห้าดาวครับคุณตุ้ยครับ โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองครับว่ากันอย่างนั้นเลยครับ มวยโดน
ครับ
นับแปดสองนับกลับมาพลิกชนะ
พลิก
เทคนิคน็อกเอาท์ได้ครับ
อ่าก็พลิกล็อกครั้งมโหฬารฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็เรียกว่าตอนที่สองนับนั่นก็จะไปอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นราคาไม่ต้องพูดถึงอย่างที่คุณเปียกว่านะครับ
ท่านต่อสะอื้นนะครับอย่างนี้
สะอื้นนะเหงื่อเหงื่อตกไปตามๆกันนะ
ครับ ใครที่ขึ้นมาถือแดงไว้
ฮะ
ก็ข้ามไปน้ำเงินครับแล้วเสร็จท่าสุดท้ายน้ำเงินแพ้
ฮะ อ่า
แม่เดินตัวเบาครับกลับบ้าน
อ่าเขาเรียกว่าข้ามฟากฮะ
ครับ นี่คือภาพ แห่งความดุเดือดเร้าใจครับเมื่อปีสามหกกับเดือนกรกฎาคม
ครับ เรื่องรายการคู่นี้ก็มาจากศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้ม
ครับถ่ายทอดไปทั่วประเทศหลายท่านได้ชมไปแล้วครับแต่มีจดหมายเข้ามาเยอะจริงๆครับว่าขอดูอีกทีเป็นอย่างไรครับ
ครับเราจะพยายามเราจะพยายามนะครับ
ครับ
นำคู่มวยดูเดือดอย่างนี้ตามที่แฟนๆเรียกร้องมาเสนอให้ชมกันในรายการมวยไทยสถานโลกนี่นะครับ
นี่คู่นี้ครับ เป็นคู่ตัวอย่างครับ หมัดมวยนะครับคุณสมมาตรก็มันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอครับชั่ววินาทีเดียวนี่ครับ
ฮะ ครับ แล้วก็มีคำนิยามนะฮะมวยไทยเหมือนกล้วยปิ้ง
ครับ
พลิกไปพลิกมาตลอดนะถ้าคือไม่พลิกไม่
ครับ แต่ว่าถ้ามวยไม่พลิกนี่แฟนก็ไม่ค่อยชอบ
ไม่เคยชอบฮะ
มวยมีดูดูมวยพลิกไปพลิกมานี่แฟนที่เข้าไปชมก็ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็
ฮะ
มันสนุกสนานในการชมไปด้วยนะครับ
คุณเปียกดูแฟนมวยที่ดูเนี่ยขนาดนี้เป็นรายการถ่ายทอดสดนะ
ครับก็แน่นนะครับ
คนก็ยัง แน่นนะฮะนะศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้ม
ก็เป็นคู่มวยซึ่งแฟนๆชื่นชอบครับ ดูหน้าตาของเด่นครับ
ครับ